สำหรับคันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับด้านในก็ได้เป็นเบาะหนังสีส้มแล้วนะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับ ภายในก็สะอาดสะอ้านนะครับก็มีการเก็บงานเก็บรายละเอียดมาให้แล้วนะครับผมนะฟังก์ชันค่อนข้างจัดเต็มนะครับมี push start นะครับผมกระจกพับไฟฟ้าออโต้ได้นะครับ blind spot นะครับผมระบบการลื่นไถลนะครับแล้วก็เตือนเมื่อมีรถนะครับตัดมาด้านหลังนะครับผมนะภายในครบครันอุปกรณ์นะครับทุกอย่าง
Give it to me like.
สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับผมวันนี้ผมก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของรถยนต์ Toyota Camry นะครับที่บริษัทเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับตัว สองพันสิบเจ็ด นะครับ Camry สองจุดศูนย์ จี นะครับผมสีบรอนซ์เงินนะครับสภาพสวยกริบนะครับผมคันนี้นะครับผม ได้เป็นโฉมเบาะส้มเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับผิวพรรณตัวรถนะครับสีบรอนซ์เงินสภาพสวยๆเลยนะครับคันนี้นะครับใช้งานไปได้เพียง หนึ่งแสนสองหมื่น โลเท่านั้นนะครับราคาเพียง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมมีแคมเปญนะครับผมขับฟรี เก้าสิบ วันขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ ซื้อวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะครับผมมาเดี๋ยวผมพามารับชมรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับผมสำหรับตัวชุดไฟหน้านะครับจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับลูกแก้วใสๆสวยๆนะครับผมนะมีไฟตัดหมอกนะครับแต่ไฟตัดหมอกนะครับจะเป็นแบบหลอดไส้นะครับผมนะ อ่ะตัวเหลี่ยมสันคมคมชัดทุกจุดนะครับผมของตัว Camry คันนี้นะครับริ้วรอยแทบไม่มีนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับให้ทั้งหมดสองจุดนะครับผมนะเรื่องระบบความปลอดภัยนะครับของ Camry นี่คือ จัดเต็มนะครับผมนะเหลี่ยมสันผิวพรรณนะครับผมที่ฝากระโปรงคมชัดนะครับผม รถไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับไม่มีกลับไมล์กอไมล์นะครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับไมล์มายังไงก็ขายอย่างนั้นนะครับคันนี้ไมล์แสนสองนะครับไม่มีกลับไมล์กอไมล์นะครับมีเข้า service ที่ศูนย์นะครับทุกระยะนะครับผม สำหรับตัวล้อแม็กนะครับยังได้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับเป็นแม็กขอบสิบหกนะครับผมส่วนยางนะครับได้เป็นยางของ Bridgestone ไปนะครับยางจะได้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต หาตัวปียางสักครู่นะครับผม โอเคผมเจอละอ่านี่ครับปี สองพันยี่สิบ นะครับสภาพดอกยางนะครับก็ถือว่ายังลึกๆเหลือๆนะครับสามารถนำไปใช้งานกันต่อได้ปีถึงสองปีนะครับผม เครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นตัว วี บี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับผมนี่ผิวพรรณเหลี่ยมสันนะครับด้านข้างนะครับคมชัดทุกจุดนะครับผม คันนี้ผมบอกได้เลยนะครับได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับฟิล์มนี่จากที่ผมประเมินด้วยสายตานะครับน่าจะประมาณ แปดสิบ รอบคันนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกมองข้างนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับสามารถนะครับเลือกระบบนะครับพับแบบออโต้ก็ได้หรือว่าไม่พับออโต้ก็ได้นะครับมีระบบ blind spot นะครับ เตือนที่มุมอับสายตานะครับเมื่อมีรถเข้ามานะครับด้านข้างนะครับที่มุมอับสายตานะครับก็จะมีตัวไฟตรงนี้ครับส้มๆนะครับก็จะขึ้นมานะครับ อ่ะเข้าไปดูภายในกันเลยนะครับนะอย่างที่ผมบอกไปคันนี้นะครับจะได้เป็นเบาะส้มแล้วนะครับหลายๆคนนะครับลูกค้าหลายๆคนตามหากันมากนะครับผมตอนนี้ผมก็มีส่งมอบนะครับเบาะส้มสเปคนี้นะครับผมมีทั้งสีดำนะครับผมเป็นรถสีดำแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับมีอยู่ประมาณ อ่าห้าคันนะครับจากสต็อกนะครับนี่เบาะส้มนะครับสภาพสวยๆนะครับเบาะส้มนะ มันจะให้อารมณ์แบบดูสปอร์ตนะครับแล้วก็ดูแลรักษาง่ายกว่าตัวเบาะครีมนะครับผมนะหลายๆคนนะครับตามหากันนะครับตอนนี้ผมก็มีส่งมอบแล้วนะครับใครหาประมาณไหนอยู่นะครับสามารถโทรนะครับหรือว่า add ไลน์มันมาได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ด้านล่างคลิปนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก เบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ คันนี้ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้าเลยนะครับผมทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารคู่หน้านะครับอ่ะ ฝั่งนี้นะครับก็จะมีในส่วนของปุ่มนะครับ push start นะครับ engine นะครับผม ตัวนี้นะครับพับกระจกไฟฟ้าออโต้นะครับจะแบบให้เป็นแบบออโต้ก็ได้นะครับเมื่อเราล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถนะครับผมอ่ะอันนี้ระบบการลื่นไถลนะครับมีทุกรุ่นอยู่แล้วนะปกติอันนี้คือ blind spot นะครับเตือนมุมอับสายตานะครับฝั่งนี้นะครับเตือนนะครับเมื่อมีรถนะครับมาตัด มาตัดอ่าเขาเรียกว่าตัดหลังนะครับผมเวลาเราถอยจอดนะครับผมนะ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับมีในส่วนของ cruise control นะครับผมล็อกความเร็วอัตโนมัติให้ด้วยนะครับผม คันนี้ไมล์นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลนะครับณวันที่ถ่ายนะครับหน้าจอเรือนไมล์นะครับสวยๆนะครับดูหรูหราทรงสปอร์ตนะครับ สำหรับตัวเครื่องเสียงนะครับเป็นเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับผมแอร์นะครับได้เป็นแอร์ดิจิตอลดิจิตอลนะครับแบบดูโอนะครับแยกซ้ายขวาแบบอิสระนะครับอ่ะ ส่วนตัวเกียร์นะครับได้เป็นเกียร์ถุงนะครับผมนี่สวยๆเลยนะครับหัวเกียร์นะครับสภาพสมบูรณ์นะครับนะมีตกแต่งนะครับผมลายไม้นะครับผมแล้วก็ มี power นะครับช่องอ่าเขาเรียกว่า จุดชาร์จมือถือแบบ wireless นะครับตรงนี้ให้หนึ่งจุดนะครับผมอ่ะคอนโซลด้านหน้านะครับก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับสภาพนะครับสมบูรณ์นะครับลายไม้ไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับผมนะลายไม้อย่างดีนะครับของเขาจะค่อนข้างครับสเปคแบบภายในหรูหรานะครับลายไม้ให้อย่างดีนะครับ กระจกนะครับผมไฟฟ้าสี่บานออโต้ทั้งสี่บานเลยนะครับผมเนี่ยครับ ลายไม้สวยๆเลยนะครับผมนะสภาพรถสมบูรณ์นะครับกริบเลยนะครับไม่มีรอยลอกไม่มีร่อนไม่มีรอยร่อนนะครับ ตรงประตูนะครับตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับกลมคมชัดทุกจุดนะครับผมนะรถไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับการันตีได้นะครับรถทุกคันนะครับ คันนี้เราคัดมาแล้วนะครับผมเกรด A นะครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไมค์กอไม้นะครับหัวน็อตนะครับไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับน็อตที่ด้านแก้มเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับในส่วนของแผ่นเพจตัวรถนะครับ ใสๆเงาๆเลยนะครับ แผ่นเพจตัวรถสวยๆตรงนี้นะครับ ไว้กันรอยนะครับ อ่ะมาดูในส่วนของ ตัวหัวน็อตนะครับ ตรงประตูฝั่งนี้นะครับ หัวน็อตเกลี้ยงเกลาไม่มีขยับไม่มีแกะจุดแปะสติกเกอร์นะครับแนบสนิทเรียบเนียนนะครับ ไม่มีพวกรอยละอองสีพ่นทับนะครับนะครับ น็อตทุกจุดนะครับ ไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมรีวิวจัดเต็มเลยนะครับ ใครสนใจคันนี้ผมแนะนำดูคลิปนี้ให้จบนะ ผมรีวิวจัดเต็มเหมือนพี่ๆนะครับ ได้มารับชมนะครับรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์กันเลยนะครับนะมาดูด้านหลังนะครับ เบาะสภาพตึงๆแน่นๆนะครับ เบาะสมบูรณ์นะครับนี่ นะครับ ตัวนี้ก็สามารถนะครับ ดึงลงมานะครับเป็นที่วางแขนนะครับ แล้วก็วางแก้วได้สองใบนะครับ มีแอร์หลังมาให้นะครับ ผมครบครันเลยนะครับ เหมาะนะครับ ผมที่จะนำรถไปใช้นะครับ เป็นรถประจำตำแหน่งก็ดีนะครับ หรือว่ารถที่ใช้ภายในครอบครัวก็ดี เพราะว่าด้วยตัวห้องโดยสารของเขานะครับ ค่อนข้างจะกว้างขวางแล้วก็ช่วงล่างนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับนะถือว่าช่วงล่างค่อนข้างจะ อ่าเซ็ตมาดีนะครับ ค่อนข้างจะนุ่มนวลนะครับ เวลาซับแรงสะเทือนนะครับ ตัว สองจุดศูนย์ จี มักจะทำได้ดีกว่าตัว สองจุดห้า นะ ตัวรับแรงสะเทือนพวกนี้นะครับ คันนี้ผมเลยแนะนำนะ ใครกำลังมองหารถที่ไว้ใช้ประจำตำแหน่งนะครับ หรือว่าใช้ภายในครอบครัวนะครับ คันนี้ผมว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับผมนะมาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังมีตัวระบบความปลอดภัยนะครับ เซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับผม โลโก้ตัวอักษรทุกตัวอักษรนะครับ ของตัวรถมาครบนะครับ ไฟเบรกนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผมนะ นี่นะครับ ไฟเบรกไฟเดิมนะครับผมนะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมดู ในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันบ้างนะครับผม ที่เก็บสัมภาระนะครับ ผมก็กว้างขวางอยู่แล้วนะครับ ด้วยตัวบอดี้ตัวรถนะครับ ผมค่อนข้างจะกว้างขวางอยู่แล้วนะครับผม ในส่วนของล้อยางอะไหล่ที่มีมาให้นะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ อ่าล้อยางอะไหล่ตอนนี้ยังไม่มีติดรถมา แต่ว่าไม่ต้องกังวลใจเดี๋ยวผมติดรถมาให้นะครับ แล้วก็ส่วนเครื่องมือแม่แรงนะครับ อันนี้มีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูนะในส่วนของด้านหลังนะครับ รอยซีลนะครับ ซีลเดิมๆนะครับนะซีลเดิมๆโรงงานนะครับ ไม่มีรอยละอองสีพ่นทับ อันนี้เป็นซีลเดิมๆนะครับ นะครับ แกะให้ดูทุกจุดเลยนะครับผมนะเราการันตีนะครับว่ารถของเรานะครับไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับ หรือว่าตัดต่อนะครับ เนี่ยซีลเดิมๆโรงงานนะครับ หากพี่ๆคนไหนนะครับ ไม่มั่นใจนะครับสามารถจ้างช่างข้างนอกเข้ามาได้เลยนะครับ มาดูรถตัวจริงนะครับ มาผมยินดีเลยนะครับ หรือว่าอยากมาทดลองขับรถนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ก็ยินดีนะครับที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะครับอ่ะมาดูในส่วนของหัวน็อตนะครับ นะครับ ตรง ฝาท้ายนะครับ ไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ ตัวนี้พอดีเมื่อสักครู่นี้ดึงออกมามันหลุดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่กับพี่เดิม คือถ้าเป็นของ Camry นะครับเขาจะมีแปะตรงนี้ไว้นะครับผมนะ แต่ถ้าเป็นของพวก Altis เนี่ยเขาจะเปลือยไว้เลยนะครับผมเนี่ยครับ ตัวนี้ผมแกะให้ดูได้เลยนะครับผมนะ สามารถแกะดูได้นะครับเดี๋ยวใส่ไว้ที่เดิมอยู่ นะครับผมด้านหลังนะครับไม่มีชนหนักหรือว่าโดนถอดฝาท้ายนะครับไปทำสีนะครับใดๆนะครับโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆนะครับ การันตีคันนี้นะครับ สวยแน่นอนนะครับผมราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ประมาณนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปลายๆได้นะครับเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปลายๆนะครับสำหรับตัว Camry คันนี้นะครับผม เครดิตดีก็จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมนะสามารถนะครับผมไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทก็ได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับผมจัดเต็มได้เลยนะครับยอดจัดค่อนข้างจะเหลือนะครับอ่ะ มาดูในส่วนของโครงสร้างฝั่งนี้นะครับ จุดแปะสติกเกอร์มอกนะครับแนบสนิทเรียบเนียนนะครับหัวน็อตนะครับไม่มีขยับไม่มีแกะ นะครับผม แผ่นเพจตัวรถนะครับคันนี้ก็เป็นปีสิบเจ็ดตรงรุ่นนะครับผมนะแนบสนิทนะครับผม หัวน็อตฝั่งนี้ไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับนะอย่างที่ผมบอกไปเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมนะของฝั่งผู้โดยสารก็ปรับไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ นะครับซอกหลืบประตูเดิมๆนะครับนี่ซอกหลืบประตูเดิมๆนะครับสังเกตที่หัวน็อตนะครับ เกลี้ยงเก่านะครับหัวน็อตไม่เคยถอดไม่เคยขันนะครับนะเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าห้องเครื่องกันต่อนะครับ มาดูภายในห้องเครื่องนะครับสำหรับเครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นเบนซินขนาด สองจุดศูนย์ นะครับไม่เคยผ่านการติดแก๊สใดๆมานะครับ ซีลเดิมๆนะครับสภาพสมบูรณ์นะครับผม mark สีตามสีต่างๆนะครับจากทางโรงงานนะครับตรงหัวน็อตนะครับ จุด mark พวกนี้นะครับสำคัญนะครับผมนะก็คือการันตีได้ว่ารถไม่เคยโดนถอดโดนขันโดนแกะนะครับผม ตัวเบ้าโช้คนะครับเม็ดอาร์ตกลมคมชัดนะครับน็อตทุกจุดนะครับไม่เคยขยับไม่เคยแกะนะครับไม่เคยผ่านการโหลดใดๆนะครับผม นะครับน็อตที่ฝากระโปรงนะครับนะครับแนบสนิทเกลี้ยงเก่านะครับฝากระโปรงเดิมนะครับปั๊มโตโยต้ายังอยู่นะครับผมนะ จุดแผ่นกันความร้อนนะครับก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับจุดปัดสติกเกอร์ที่ฝากระโปรงนะครับอยู่ครบทุกจุดเม็ดอาร์ตกลมคมชัดนะครับนะครับ สภาพเดิมๆกิ๊บๆเลยคันนี้นะครับได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นะครับเนี่ยหัวน็อตนะครับไม่มีขยับไม่มีแกะนะเม็ดอาร์ตกลมคมชัดนะครับตรงโช้คเนี่ยไม่เคยขยับหรือว่ามีการปรับแต่งการโหลดใดๆนะครับเม็ดอาร์ตกลมคมชัดทุกจุดนะครับ มาดูในส่วนของรายละเอียดตัวคานตัวคานของเขานะครับค่อนข้างจะอ่าเก็บนะครับซ่อนอยู่นี้นะครับผมนะครับมาดูตัวน็อตตรงนี้ก็ได้ครับ น็อตตัวนี้ไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับผมนะอันนี้เป็นคานหม้อน้ำนะครับผม คานด้านในนะครับมันจะอยู่อ่าลึกหน่อยนะครับผมเนี่ย คานด้านในนะครับไม่ทราบว่ามองเห็นไหมเอ่ยนะครับผมนะคานตรงๆนะครับไม่มีบิดไม่มีงอนะครับผมใบอาร์ตกลมคมชัดทุกจุดภายในห้องเครื่องนะครับสะอาดสะอ้านนะครับแห้งๆนะครับไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับผมนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว Camry สองจุดศูนย์ จี นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับกับราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจคันนี้ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับปรึกษาได้นะครับเรื่องการดูรถมือสองนะครับการจัดไฟแนนซ์นะครับการออกรถออกรถได้ทุกอาชีพแน่นอนนะครับทักเข้ามาปรึกษากันก่อนได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ